เพราะว่าก่อนที่น้ำจะท่วม ท่าอากาศยานดอนเมืองนั้นรอบๆท่าอากาศยานดอนเมืองนั้นท่วมหมดแล้วไปหมดแล้วนะครับน้ำ ผมก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์นะครับอีกกรณีหนึ่งให้กับพวกเรานะครับก็เป็นเหตุการณ์ซึ่งเกิดน้ำท่วมใหญ่ ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับซึ่งจริงๆคนทั่วๆไปเนี่ย พูดและถกเถียงกันเมื่อตอนคราวที่ยังไม่มีน้ำท่วมนะครับว่าไม่มีทางเป็นไปได้นะครับว่าท่าอากาศยานดอนเมืองของเราจะเกิดน้ำท่วมใหญ่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ในวันที่น้ำท่วมนั้นผมจำได้ดีนะครับผมดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการส่วนดับเพลิงและกู้ภัยท่าอากาศยาน ดอนเมืองนะครับในคราวนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ยุ่งยากและก็ ปัญหาเกิดมากมายนะครับจึงอยากจะแชร์ประสบการณ์ ก่อนที่น้ำจะท่วมนะครับก็เราคงทราบดีเอาไปในอดีตนะครับก็มีการวางแผนนะครับในเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมจากรัฐบาล แล้วก็รัฐมนตรีต่างๆโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีนะครับได้เข้ามาตั้งรูมในเรื่องของบริหารจัดการน้ำที่ท่าอากาศยานดอนเมืองในคราวนั้นนะครับ แล้วก็มีการวางแผนนะครับทั้งคณะชุดใหญ่ของรัฐบาลนะครับมีการวางแผนของคณะชุดย่อยในส่วนของท่าอากาศยาน ดอนเมืองเรานะครับผมก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับในการจัดทำแผนนั้นเรามีแผนในเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมนะครับก็ใช้หน่วยดับเพลิงเรามีการบริหารระดมสรรพกำลังไม่ว่าจะเป็นบุคคลจากฝ่ายต่างๆของท่าอากาศยานดอนเมืองฝ่ายต่างๆของในฝั่งของสำนักงานใหญ่เข้ามาบูรณาการนะครับในเรื่องของการปฏิบัติงานตามแผนที่จะระงับน้ำท่วมในในคราวนั้นนะครับแล้วก็ยังประสานกับหน่วยภายนอกซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นเขตดอนเมืองหรือเป็นหน่วยของกรมต่างๆที่มาร่วมเป็นคณะกรรมการป้องกันน้ำท่วมโดย ท่านนายกรัฐมนตรีได้แต่งตั้งขึ้นนะครับ ซึ่งปัญหาใหญ่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คงมีปัญหามากมายนะครับโดยเฉพาะ แผนนะครับต้องมีแผนในเรื่องของการเตรียมการมีการวางแผนมีการบริหารจัดการเรื่องทรัพยากรบุคคลทรัพยากรซึ่งใช้ในเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมพวกนะครับกระสอบทรายครับหรือจะเป็นบิ๊กแบ็กนะครับถุงกระสอบทรายขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ หน่วยงานข้างเคียงเพราะว่าท่าอากาศยาน ดอนเมืองเนี่ยไม่เหมือนกับท่าอากาศยานอื่นๆเพราะว่าบริหารจัดการโดยเฉพาะฝั่งตะวันตกเนี่ยโดยทอทนะครับทางฝั่งตะวันออกเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ร่วมใช้งานกับทางกองทัพอากาศนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งซีกในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยเป็นสองซีกด้วยกันนะโดยประสานบูรณาการร่วมกันนะครับแต่ก่อนน้ำท่วมเราก็มีการตั้งกระสอบทรายมีแผนการตรวจเฝ้าระวังน้ำ มีหน่วยงานซึ่งเป็นหน่วยงานกองบินต่างๆนะครับไปไปตรวจแล้วก็เข้ามารายงานสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง นะครับแล้วก็ต้องฝากแชร์เลยครับ สิ่งหนึ่งที่ เป็นปัจจัยสำคัญก็คือการประเมินเนี่ยการประเมินวิเคราะห์สถานการณ์เนี่ยสำคัญเพราะว่าจากการประมวลน้ำที่เข้ามาในช่วงก่อนที่เกิดน้ำท่วมนั้นนะครับอาจจะมีการประเมินสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างไม่สอดคล้องกับความสามารถในการป้องกันน้ำของท่าอากาศยานดอนเมืองนั่นเองนะครับกระสอบทรายเราลงทุนไว้เสียนะครับ งบประมาณเป็นจำนวนมากนะครับแต่ก็ยังไม่มีความเพียงพอที่จะป้องกันน้ำแล้วหลังจากที่ เกิดน้ำท่วมแล้วนะครับ ประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับน้ำพอเริ่มจะท่วมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามีความยากลำบาก เพราะว่าหน่วยต่างๆของเราโดยเฉพาะพวกเราพนักงานเองเนี่ยจะต้องไปดูในเรื่องของครอบครัวเขาด้วยนะเพราะว่าก่อนที่น้ำจะท่วม ท่าอากาศยานดอนเมืองนั้นรอบๆท่าอากาศยานดอนเมืองนั้นท่วมหมดแล้วไปหมดแล้วนะครับน้ำตรงรอบๆดอนเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งด้านเหนือทางรังสิตนี่ก็ท่วมแล้วด้านทิศใต้นะครับก็เริ่มท่วมแล้วนะครับท่วมแล้วทิศตะวันออกก็ท่วมแล้วและก็ทิศตะวันตกก็ท่วมนะครับเพราะฉะนั้นพนักงานของททเราเองนะครับนอกจากจะต้องทำงานแล้วก็ต้องไปดูครอบครัวด้วยนะครับแต่หน่วยหนึ่งที่คงอยู่กับ น้ำท่วมจนถึงน้ำลดก็คือหน่วยดับเพลิงและก็ หน่วยปลพนะครับ รวมทั้งหน่วย ของฝ่ายสนามบินและอาคารสถานที่ด้วยนะอันนี้ก็เป็นร่วมในเรื่องของการปฏิบัติ ในเรื่องของการความร่วมมือที่จะป้องกันน้ำได้เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยถ้าเผื่อมีกรณีที่อาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์การเตรียมความพร้อมในขณะที่ก่อนน้ำท่วม ขณะที่น้ำท่วมเราจะต้องอยู่กับน้ำอย่างไรอันนี้เราต้องมีการวางแผนแล้วก็หลัง ที่น้ำท่วมไปแล้วนะครับหลังจากที่เราน้ำมันลดไปแล้วเนี่ยเราต้องมีการเตรียมการซึ่งท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ยเราทำได้ค่อนข้างดีนะครับพอหลังน้ำท่วมแล้วเราก็มีการในเรื่องของการฟื้นฟูนะพอน้ำท่วมไปแล้วนะครับเรามีมีการฟื้นฟูประมาณเดือนกุมภา นะครับของปีห้าห้าพอน้ำท่วมวันที่ เข้าท่วมนะครับในเรื่องของสนามบินประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดตุลานะครับแล้วก็น้ำท่วมไปแล้วก็ จนถึงเดือนกุมภานะครับ น้ำก็ลดพอน้ำลดเราก็มีการฟื้นฟูนะครับรันเวย์แล้วก็อาคารสถานที่แล้วก็กลับมาใช้ท่าอากาศยานโดยหน่วยต่างๆก็ต้องไปฟื้นฟูบูรณาการของนะครับบูรณะสิ่งก่อสร้างบูรณะสถานที่ทำงานบูรณะสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับที่จะเตรียมในเรื่องของการให้บริการของท่าอากาศยานต่อไปอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับซึ่งมีความยุ่งยากนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับต้องสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ต้องมีความร่วมแรงร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นของทท.เองหน่วยงานราชการนะครับแล้วก็บริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีว่าประเทศไทยนั้นนะสามารถที่ดำเนินการได้นะครับหลังจากที่ฟื้นฟูหลังจากน้ำท่วมแล้วเนี่ยฟื้นฟูได้เป็นเวลาอันรวดเร็วแล้วก็จะเปิดใช้เนี่ย หน่วยดับเพลิงนะครับก็เป็นหน่วยแรกๆที่ ฟื้นฟูและกลับมาพร้อมที่ให้บริการนะครับให้กับท่าอากาศยานเพื่อรองรับเที่ยวบินนะครับเที่ยวบินแรกหลังจากที่เกิดน้ำท่วมนะครับหน่วยงานหลักที่พร้อมเลยนะครับก็บอกเลยว่าดับเพลิงเป็นหน่วยหนึ่งซึ่งมีสภาพพร้อมนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่แชร์ว่าพวกเราต้องเตรียมตัวว่าสิ่งหนึ่งที่มันคิดว่าไม่อาจจะเกิดขึ้น แต่มันอาจจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิที่บอกว่าเฮ้ยท่าอากาศยานเราใหญ่และเป็นเขื่อนดินด้วยนะบอกในโอกาสในอนาคตอาจจะเกิดขึ้นก็ได้เพราะนั้น เรา ก็ต้องคิดเผื่อไว้ก่อนนะพอเกิดขึ้นแล้วเราจะได้มีแผนรองรับแล้วก็สามารถปรับหรือว่าปฏิบัติงานในสภาวะฉุกเฉินที่เกิดขึ้นในภัยพิบัติของธรรมชาติได้ต่อไปนะครับ โอเคครับผมก็มีเรื่องที่แชร์ในเรื่องของแนวประสบการณ์ความนะครับในเรื่องการทำงานไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ